วันนี้เราจะขึ้นไปไหว้พระกัน นี่ขึ้นไปไหว้พระนะ
ขึ้นไปไหว้พระก่อน
เราเตรียมมา โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะไหว้พระกันนะครับ
แล้วจุดธูปเลย
นะครับเดี๋ยวผมไปจุดธูปก่อน อ่ะทุกคนนี่
หนูนั่งนั่งก่อนเลย
ธูปของเรานะครับสามดอกนะครับ ห้านาทีนั่งสมาธิห้านาทีนะครับ ลิฟต์ไม่ ลิฟต์มันหายใจแรง อ่ะโอเคสวดมนต์ เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนนะครับโอเคทุกคนขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับ ผม โอ้ นะครับแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้นะ
อ๋อ
ขวดน้ำ
หนูเตะเหล็ก
โอเคนะ คนดูดิบรรยากาศที่แบบ โอ้โหสวยจริงๆนะข้างบนเนี่ย นะครับ มีเดอะดักฝั่งนู้นด้วย อืมเดอะดักฝั่งนู้นด้วยนะครับผม โหบรรยากาศข้างบนนี่มันสุดๆจริงๆ นะสุดยอดเลยวันนี้ก็จะเป็นหลังหลัง
พี่ออยน้องเจ็บค่ะ
หลังบ้านนะอันนี้โรงเรียนของลิฟต์ โรงเรียนลิฟต์นะดอกไม้ไปใส่แจกันนะครับ
สาธุด้วยนะสาธุด้วยนะ
ใส่ก่อนนะอันนึง
เอ้า
สาธุด้วยสิ
สาธุ
เออ
หนูหนูหนูเพิ่งสาธุหนูใส่ก่อน
เอาหยิบแก้วมาดิ
อีโอ่งกับแก้วคว่ำเลยนะ ที่ฝุ่นก็เยอะนะเพราะว่า มันอยู่ข้างบนเดี๋ยวดีไม่มีอะไรกันเลยนะ ไม่มีอะไรกันไปล้างก่อนนะเห็นป้ายโลตัสพอดี
โลตัส โลตัสกับเซเว่น
โน่นโลตัสเซเว่นนะครับเห็นพอดีเลย เนาะ
แล้วก็ที่มันเป็นที่ให้ใส่แว่นอ่ะ
โอ้สบาย แว่นท็อปเจริญ แว่นแล้วก็มีแว่นท็อปเจริญอยู่ตรงนู้นด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อเงินติดล้อหรือเปล่าไม่ใช่ดิเงินติดล้ออยู่ฝั่งนู้น นี่เงินติดล้ออยู่ฝั่งนี้นะครับ
There we go.
แล้วฝั่งนู้นไม่รู้ว่าคืออะไร นะไม่รู้ครับ โอเค โอ้โหบรรยากาศเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะน่ามานอนข้างบนว่ะเทน้ำนะเทน้ำใส่แก้ว
นี่ว่ามาจากตรงไหนแก้วอ่ะทำดีๆ
นะทุกคนเทน้ำใส่แก้วไป
ทำดีๆนะทำดีๆทำดีๆ
เทมันพอดีพอดีนะครับ
เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนเอามาจากตรงไหนข้างหลังข้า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 ง
พอดีนะโอเคทุกคน
มีตรงนี้
เอาอย่างนี้อ่าเก่งมาก
โอเคพอดี นะครับก็โอเคพอดีนะใส่ในโอ่งก่อน
ใส่โอ่งด้วยใส่หลังเดินไปข้างหลัง เดินอ้อมไปข้างหลัง
นะอันนี้ใส่ในโอ่งเนาะใส่ไป อุ๊บ โอเค
เอามาขึ้นได้
วางโอ่งเสร็จแล้วนะโอเควางโอ่งนะครับแล้วก็แก้ววางฝั่งนี้
มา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 เท
อันนี้ก็ลิฟต์ก็วางโอ่งแล้วนะครับกับแก้ว
ของหนูสามอัน
น้ำนะครับ
ไม่ใช่
วันนี้ออยเอาดอกไม้
เอาน้ำ
น้ำมาถวายครับออยทำผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย
อืม
อืม
อ่ะ ถวายครับ
มาครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือข้างหน้าเรานะครับ
ไม่
เหลือฝั่งนี้ข้างหน้าเรา
เอามามา
อืมเอาไปวางไว้เอาไปปักไว้เออปักไว้
ปัก
ทำดีๆ โอเค ปักลงไปอีก
เต
ไหว้ด้วย
สาธุ
อืมโอเคไปลงล่างครับเสร็จแล้วนะครับผมตัดข้างหลังนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับบรรยากาศนะครับ
โรงเรียนหนูนู่น
อืม ใครชอบคือตอนนี้แบบลื่นนะ ไอตอนลงอะผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่ามันลื่น เราใส่กุญแจแล้วเรียบร้อยนะครับเราที่เหลือแล้วก็ลงไป นะครับไม่มีอะไรอยู่แล้วไปนะครับผมลงไปกันกุญแจก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย